มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ดูก่อนท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีญาติ มีครอบครัว มีผู้ใกล้ชิด ย่อมมีหน้าที่ไม่ใช่เพียงชื่อของความสัมพันธ์ แต่คือพันธะแห่งความรัก ความรับผิดชอบ และเมตตา ญาติมิตรที่ลำบาก คือโอกาสให้เราได้แสดงน้ำใจ ผู้ใหญ่ที่แก่เฒ่า คือครูผู้มอบปัญญาให้เราได้สำนึกบุญคุณ เด็กและผู้ด้อยกว่า คือพื้นที่ให้เราฝึกความกรุณา ผู้ใดสงเคราะห์ญาติด้วยใจจริง ไม่หวังสิ่งตอบแทน ผู้นั้นชื่อว่าผู้มีเมตตา เป็นผู้สร้างความมั่นคงในหมู่ญาติ และเป็นแสงสว่างในวงตระกูล เพราะการช่วยเหลือกันด้วยใจบริสุทธิ์ คือมงคลที่แท้จริงในชีวิตมนุษย์ ขอเธอจงเป็นผู้มีน้ำใจที่เกื้อกูล รักษาความอบอุ่นในครอบครัวและเครือญาติไว้เถิด นั่นแหละคือการบำเพ็ญมงคลแห่งชีวิต